ผอ.สั่งให้กลับ หัวหน้าจะเอาไงต่อครับ
ถ้ากลับตอนนี้ คุณวินไม่ปลอดภัยแน่ ไม่ต้องสนใจ ไปช่วยคุณวิน
ครับหัวหน้า
มึงมองหาใคร มึงรออะไร มึงจะให้ตำรวจมาลากคอกูไปใช่ไหม มึงวางแผนเอาคุณหนูล่อกูออกมา แล้วมึงก็มาดักสกัดจับกู มึงประมาทกูเกินไปเว้ย มึงอย่าลืมสิ ว่าตำรวจอยู่ข้างกู ไป
นี่ ไม่ใช่ว่าเงินของแกจะซื้อตำรวจได้ทุกคนนะเว้ย มันยังมีตำรวจที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และหน้าที่อยู่
ใครวะ ไหนอะ
คุณจะนำกำลังไปไหน
ผมได้รับรายงานมาว่ามีชนกลุ่มน้อยเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ผมกำลังจะไปตรวจสอบ
เรื่องนั้นฉันจัดการเองตอนนี้สายรายงานว่ามีการขนยารถใหญ่ คุณกับทีมรีบนำกำลังเสริมไปที่ด่านสกัด
ผู้กำกับครับ
นี่เป็นคำสั่ง
ไหนล่ะตำรวจของมึง ตำรวจที่มีอุดมการณ์ ไหนวะ
BugABOOINTER